สวัสดีครับ ผมนายธนุวัฒน์ บินกระโทก รหัสนักศึกษา 62172310214-1 วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อสอบ midterm นะครับ ตามโจทย์ที่อาจารย์ให้มาว่าให้นักศึกษาออกแบบระบบการควบคุมด้วย PLC ตามที่ต้องการโดยมีเงื่อนไขดังนี้ ข้อ 1 กำหนดให้ใช้ Output แบบดิจิตอลจำนวนไม่น้อยกว่า 4 Output ข้อ 2 Input ใช้ได้ไม่จำกัด ข้อ 3 ใช้คำสั่งได้ไม่จำกัด ข้อ 4 เขียนโปรแกรมด้วยภาษา Ladder Diagram ข้อ 5 นะครับ งานที่ออกแบบการควบคุมนี้จะต้องไม่ซ้ำกับแบบฝึกหัดหรืองานที่อาจารย์เคยสั่งนะครับ ข้อ 6 นะครับ อธิบายการออกแบบการทำงานและทำวิดีโอ ส่งมาที่อีเมลของอาจารย์นะครับ ข้อ 7 นะครับกำหนดส่งไม่เกินวันจันทร์ที่ 16 สิงหา 2564 นะครับ ข้อ 8 คะแนนที่ได้จะดูจากความถูกต้องความเหมาะสมของการออกแบบ และความเป็นไปได้ในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมจะออกแบบวงจรนะครับ อาจารย์ อันนี้จะเป็นเครื่องบรรจุของเหลวนะครับ ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม Start นะครับ ก็เป็นจุดนี้ แล้วก็ปุ่ม Emergency Stop ก็เป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็กระบอกสูบนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์แบบ Push Button นะครับ กดติดไฟดับโดยใช้เท้าเหยียบนะครับ อันนี้ก็เป็นของเหลวที่สามารถบรรจุได้นะครับ แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะครับ อาจารย์ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมนำมาเสนอนะครับวิดีโอการทำงานของเครื่องบรรจุของเหลวนะครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอที่ผมได้ไปฝึกงานมานะครับ เป็นสถานที่ฝึกงานที่ผมไปติดตั้งเครื่องให้ลูกค้านะครับ นะครับ ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่วงลูกสูบดันมาแล้วก็ดันกลับนะครับ โดยควบคุมโดยใช้เท้าเหยียบนะครับด้านล่าง อันนี้จะเป็นการปรุงน้ำจิ้มสุกี้นะครับของลูกค้าที่ผมได้ไปติดตั้งเครื่องมานะครับ ก็จะดังนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ผมจะให้ดู รูปแบบคร่าวๆที่ผมได้ ทำการดีไซน์ออกมานะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกระบอกสูบนะครับ ที่จะทำงาน เมื่อ เราเปิด สวิตช์กดไปที่ on นะครับ ไฟสีเขียวเครื่องพร้อมทำงานนะครับ จะติดกระพริบนะครับผม แล้วก็อันนี้คือปุ่ม emergency stop นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นสวิตช์แบบ push button เท้าเหยียบนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ แล้วกรวยตรงนี้จะเป็นกรวยใส่ ภาชนะนะครับ ของเหลวนะครับ ที่เราจะต้องการบรรจุเข้าไปนะครับ ไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับ จะบอกสถานะการทำงานของกระบอกสูบเมื่อทำการอัดเข้ามานะครับ แล้วก็ไฟสีน้ำเงินตรงนี้จะทำการบอกสถานะเมื่อกระบอกสูบทำการถอยกลับไปนะครับ และไฟสีแดงตรงนี้นะครับ จะทำการบอกสถานะของ การทำงานกระบอกสูบ ไปกลับนะครับ หรือว่าทำงานเสร็จ1รอบนะครับผม นี่ครับ คราวนี้เราก็จะมาดูวงจรที่ผมได้ดีไซน์ออกมานะครับ ตัวนี้เป็นวงจรที่ผมดีไซน์ออกมานะครับ ก็จะมีปุ่ม สวิตช์แบบ NC นะครับผมเป็น M 0.0 ของ Emergency Stop นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ Start นะครับ นี่นะครับ NM 0.1 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น คำสั่งของ clock นะครับผม ความถี่1 เฮิรตซ์โดยใช้ M 200.5 นะครับผมทำตามคำสั่งที่อาจารย์ได้สอนมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ green เป็น Q 0.0 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถานะไฟเครื่องพร้อมทำงานไฟสีเขียวนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ จะเป็นปุ่มสวิตช์แบบ push button นะครับ กดติดปล่อยดับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ M 0.2 นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม emergency นะครับ แล้วตัวนี้เป็น TP time นะครับผม ก็จะทำงาน เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผม เพื่อที่จะสั่งให้ ปุ่ม Yellow ทำงานนะครับผม ตัวนี้คือแสดงสถานะของกระบอกสูบ อัดนะครับผม จังหวะอัดนะครับ แล้ว ตัวนี้ก็จะทำการสั่งจาก Q 0.1 นะครับผม ของ Yellow นะครับผมมาสั่งให้ สวิตช์ NO ตัวนี้ on นะครับผม แล้วก็มาสั่งให้ตัวนี้ทำงาน นะครับ แล้วจากนั้น output ของเราอีกหนึ่งตัวก็คือ Q 0.2 นะครับผม สี blue สีน้ำเงินนะครับผม ก็จะสั่งให้ ก็จะเป็นสถานะของ ลูกสูบตีกลับนะครับผม หรือว่าลูกสูบคายนั่นเองนะครับ แล้วก็มาสั่งที่ตัวนี้นะครับผม Q 0.2 สี blue น้ำเงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมาสั่งว่า time ตัวนี้ทำงานนะครับผมแล้วก็มาสั่งให้ สีแดงหรือว่าที่ผมบอกไปในข้างต้นว่าทำงานเสร็จหนึ่งรอบนะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นการ save แล้วก็จะทำการ run เพื่อดูโปรแกรมนะครับ เราก็ save นะครับผมแล้วก็ compile ดาวน์โหลด โหลดนะครับผม เมื่อทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ Vision Link นะครับ หรือว่ารูปแว่นตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่ ผม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่ผมได้แจ้งเอาไว้นะครับผมว่ามันมี on กับ off เมื่อเรากดตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบกดค้างครับ ก็เราก็กดCtrl F2 ถ้ามันนะครับคราวนี้ไฟก็จะวิ่งมารอแล้วครับ สถานะของไฟสีเขียวหรือว่าสี green ของเราที่บอกว่าติดกระพริบเมื่อเครื่องพร้อมทำงานนะครับผมก็จะทำงาน ติดกระพริบด้วยความถี่1เฮิรตซ์นะครับ ต่อมาคราวนี้เราก็มาดูที่สวิตช์แบบ push button กดติดปล่อยดับหรือว่าสวิตช์เท้าเหยียบของเรานะครับ เมื่อเรากดสั่งทำงานนะครับ ปึ๊บ Ctrl F2 F3 ปึ๊บ ลูกสูบก็จะดันนะครับผมลูกสูบดัน พอดันไปถึงปุ๊บ เวลาที่เรากำหนด พอครบเวลาที่เรากำหนด ลูกสูบก็จะตีกลับนะครับผมไฟสีน้ำเงินทำงาน นะครับ แล้วพอลูกสูบตีกลับปุ๊บ ไฟสีแดงก็จะทำงานเมื่อทำงานเสร็จหนึ่งรอบนะครับผม เมื่อครบทั้งวงจรครบทุกอย่างแล้วนะครับ ไฟก็จะมารออยู่ที่สวิตช์แบบ push button นะครับผมเหมือนเดิม ขั้นตอนก็จะวนไปแบบนี้นะครับ ในหลักการทำงาน ของเครื่องบรรจุของเหลวนะครับผมที่ผมได้ดีไซน์หรือว่าออกแบบมานะครับ ก็จะมี output ทั้งหมด 4 ตัวตามเงื่อนไขที่อาจารย์ได้กำหนดนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ มาตัวนี้ทำงาน 10 วินะครับผม จะว่าอัดเข้า แล้วหลังจากนั้นก็ มาคลายออกนะครับ 5 วินะครับ พอคลายออกเสร็จแล้วก็มารอช่วงนี้นะครับ นะครับ เมื่อทำงานครบแล้ว ไฟก็จะมารออยู่ที่ตรงนี้ครับสวิตช์แบบ button เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ผมดีไซน์ไว้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ เป็นสวิตช์ตัวสุดท้ายนะครับสวิตช์แบบ push button กดติดไฟดับนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้ดีไซน์ออกแบบมา ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ